วันตอนเมื่อกี้ตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิป สัญญาว่าไม่ได้เสกจริงๆ
พวกเราได้เข้านรกแล้วมาเจอสิ่งนี้ที่พวกเราถืออยู่
Happy Ghast เราจะ Happy Ghast
เห็นไหมครับผม วันนี้ก็มาเจอของดีเข้า แล้วก็
บอกจริงๆ
ตายไปประมาณ30 รอบมั้ง
นอนนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
ซึ่งเราก็หาวิธีชุบนอนอยู่ อันนี้ก็นอนเยอะเกินไป
นี่ครับ สัญญาไม่ได้เสก เปิดตัวเราเล่นเราเล่น
ใช่ แล้วดูตรงเวลานะ อ๋อ อะไรคือตรงเวลาคือผิดพลาดไปนิดหนึ่ง
ใช่ครับ เจ้าของเซิร์ฟแบบเจ้าของเซิร์ฟมันเป็นใครไม่รู้มันหล่อๆแบบเผลอไปปรับตอนเช้าตลอดเวลาครับ มันหล่อๆอุ้ยตีอยู่ทำไมเนี่ย ปีมเอาเชือกไปเพิ่งเห็นว่าในต้นเชือก เอาไปเพื่อน
ว่าตัวเองว่าหล่อ
มันหล่อนะเว้ยคนนั้นไหนเจ้าของเซิร์ฟอะ
ใครอะใครอะ
ไม่รู้อะชื่ออะไรน้ำน้ำไม่รู้อะน้ำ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 เวอร์019น้ำเวอร์19ผีตัวอี
โอ๊ย ฆ่ากับตัวเองเลย
มาเรียกให้พี่แก๊สก่อนไหม เฮ้มาเรียกให้พี่แก๊สก่อนเติมน้ำเอาเติมน้ำอะเติมน้ำอะเอาเติมน้ำมันนะ พี่มาดู
วันนี้เราก็เล่นเบล็อก แล้วไม่ได้เล่นมานานแล้ว ตั้งชื่อตอนว่าอะไรดี
ตอนว่าเจอของดีระหว่างปฏิบัติ นี่ทำไมน้องไม่กินวะ น้องต้องกินไม่ใช่เหรอ
โอ้ยน้องยังไม่เกิดเลย
อ๋อใช่เหรอ ฟีทำให้ก่อนรั้วเอารั้วมาก่อนมันจะได้ปลูกน้องได้
โอ้ยมันบินได้
ไม่มันบินแต่มันไม่ทำเชือกขาดหรอกเชือกกู
มันบินแต่เราไม่รู้ไงว่า เอ๊ะ
ไม่มัน ที่มึงเลยให้พี่เกดอะฟิล์มเมืองจำได้เลยมึงเอาเชือกมาไว้น้องยังไม่ขาดเชือกยังไม่ขาดเลย
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ แล้วเราไปดูหน้าน้องกัน
อะฟิล์มเอาเชือกรอเอาเชือกไปนะ
แล้วไปดูหน้าน้องกันไปเอาเตียงมาดิ ไปดูเตียงมาดิ เราจะได้นอนตรงนี้เลย เดี๋ยวไปเอาให้
ดูเงี้ยดูเงี้ยดูเงี้ย อุ้ยน้อง ยี่ไหม ฮัลโหล
อะไร
เฮ้ยกดพลิกไม่นะ ทางขวาตัวกูทางขวาตัวกูทางขวา
ตัวกูเนี่ยกูเห็นเตียงวะเนี่ย
อันนี้ตัวกู
นี่มืดเมื่อไหร่กูนอนตรงนี้เลย ใจปะ
มึงนอนไม่ได้มันนอนน้ำไม่ได้
นอนได้เนี่ยมันบอก อยู่เลยอะ
มัน save ได้แต่มันนอนไม่ได้ไงโว้ย
ไหนเราไปตอนคืนดิ
ตาอีนี่ ฟิล์มว่าเมื่อไหร่น้องจะโตวะ
เออหนึ่งวันหนึ่งวันในเกม อีกหนึ่งวันในเกม นั่นก็คือ20 วิ
เฮ้ยยิงไม่เข้าเฮ้ยยิงไม่เข้าเฮ้ยโคตรอื่นยิงไม่เข้า เฮ้ยยิงไม่เข้า
มันบอกว่า20 นาทีปะที่มันจะเกิด ใช่ป่ะทุกคน
ยาวเลย ไม่รู้ดิ
เออ เปิด Google แป๊บ
เฮ้ย
เปิด Google แป๊บ เปิด Google แป๊บ จุดจุดจุด Happy เฮ้ยเขียนไงว่า Happy Ghast Ghast Happy Ghast เกิด โอเค เดี๋ยวเปิด Google แป๊บหนึ่งนะ จะได้รู้ ว่าเน็ตช้าชิบหายเน็ตช้ามาก ลาย ผ้าของอันแฮปปี้ เนื่องจาก
เฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงวะ อุ้ยอีกแล้วเอาวะแม่นไหม
อืม
ตุ่ม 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 ตุ่มยิงฝนธนู ฝนธนูฝนธนู
อะไร
ตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่ม ยิงธนูขึ้นฟ้า ถล่มพวกอาเซียนซะ ย่าตุ้ม
ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 20 นาที
ตุ้มตุ้ม
โอเคนะ
นานจัด
Happy Ghast จะเกิดภายในอีก 20 นาที
โอเคเยี่ยมเลย
มึงเล่นอะไรเนี่ย
ฝนธนูฝนธนูมึงต้องหลบไปได้ต้องหลบธนูโอ๊ยโดนเองโดนเองโดนเองโดน พี่เดี๋ยวกูจะยิงธนูขึ้นฟ้าแล้วมึงต้องรับให้ได้มึงหลบให้ได้นะเว้ย
โอเค
ยิงบ้า
เฮ้ยกูกี้กูยิงไปไหนละ <laughs> กูกี้กูยิงไปไหนละ อ้าวยิงไม่ได้ไม่มีธนู
ปีมึงมาเล่นก่อนดิ มาเล่นก่อนมาเล่นก่อน
อ้าวไม่มีธนู ธนูหาย
มึงโยนทิ้งไปนี่หว่ามึงโยน ทิ้งไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เรื่อง มันเป็นเรื่องพ่อมันเป็นเรื่อง
อ้าวเคลียร์ทีป่ะ อ้าว เขาเซิร์ฟแบบรวดเร็ว
ลูกพ่อ